สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ผ่านระบบ AI FC 24 ใน PlayStation 5 วันนี้เป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มฮะ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะชมบรรยากาศนั้นฝากเพื่อนๆรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมกันด้วยนะครับผม ก็มาดูบรรยากาศในสนามฟูแล่มครับวันนี้ เจ้าบ้านครับฟูแล่มฮะ มาในชุดสีขาว ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนครับมาในชุดสีแดงนำทีมโดยบรูโน่ เฟร์นันเดส ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับเป็นฝั่งฟูแล่มเจ้าบ้านได้เขี่ยบอลบุกจากซ้ายไปขวา รายชื่อ line up ก็รอขึ้นมาด้านล่างครับ ตอนนี้ ฟูแล่มเริ่มเกมมาเป็นฝั่งฟูแล่มได้เคลียร์บอลเพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผม แล้วก็จำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ บอลอยู่ที่ทีมริมออกมาที่เจ้าปาลินยาเปเรล่าตรงกลางฝั่งขวาเติมไปที่กาสตานี่ คาสตานี่ ดวลกับใครครับ เลกิลอน ไม่ผ่านเลกิลอนฝั่งซ้าย รายชื่อมาแล้วครับ line up ประตูเป็นเลโน่กองหลังมีกาสตานี่ดิฟลิมโรบิสันกลางกันลินลิดพาวลินโยวินสันวิลเลียม หน้าก็มีเปล่าหน้าเป้าเป็นจิมิเนสนะ มาดูบอลครับฝั่งขวา ตักมาครับฟูแลมวิลสันคืนกลับมาแบ็กคาสตาเน่ เคลลี่วิลสันเล่นกับคาสตาเน่มีวิลเลียมมาขอบอลฝั่งซ้ายจะเปิดให้ เปิดมาในประโทษติดครับบอลมาเข้าทางของโอนาน่า เลกิลอนผู้เล่นน่าจับตามองครับวิลสัน เบอร์ 8 ของฟูแล่ม รายชื่อ line up ด้านล่างอาจผิดพลาดนะ แมนยูพาบอลขึ้นมาจะในกรอบเขตโทษจะจ่ายให้คริสเตียนเลเซนไม่ผ่านครับแรดฟอร์ด บอลน่าจะออกหลังเป็นลูกเตะมุมครับ โอกาสแรกของแมนยูเตะมุม โดยบรูโน่ มีแอนโทนีวิ่งมาใกล้ๆครับขอบอล น่าจะเล่นสั้นนะจังหวะนี้ เล่นตรงนั้นแล้วครับมุมธงบรูโน่เปิดหรือเล่นสั้นเล่นสั้นกับแอนโทนีแอนโทนีล็อกไม่ผ่านเจ้าปาลินยาเสียบอลให้ฟูแลม ฟูแลมพาบอลมาฝั่งขวากาซานี่กระชากหนึ่งจังหวะ วิลสันเบอร์ 8 เท้าซ้ายออกไปที่เราเกมิเนสจามิเนสพาบอลมาฝั่งขวามีพื้นที่ล็อกไม่ผ่านเฮลลี่แม็กควายบอลปั๊มออกหลังเป็นลูกเตะมุม ปั๊มบอลกันออกหลังครับนี่โค้ชของฟูแลมครับ ปรับเปลี่ยนทีมเยอะแยะครับกองหน้าตัวเป้า ก็เปลี่ยนนะ เปร่า เด็กเก่าแมนยูเปิดมามงสกาลไปแมนยูเก็บได้วิลเลียม เอาบอลลงไม่ดีครับ ยังเป็นบอลของฟูแล่ม พลาดให้แมนยูครับออกที่แอนโทนีฝั่งขวา แอนโทนีซานโตสครับผ่านมาแล้ว15 นาทีทั้งคู่ยังสกอร์0-0เพื่อนๆที่รับชมอยู่เป็น FC ทีมไหนแฟนบอลทีมไหนในคู่นี้ก็เม้นกันมาบอกได้นะผม ลาสมุนฮอยลุนออกไปที่แอนโทนี ไม่เลี้ยงไม่ผ่านครับเสียบอลให้ฟูแล่มพาบอลขึ้นมาสวนกลับขึ้นมาตักไปฝั่งขวาวิลเลียมตรงกลางเปเรราเติมมายิง super save โอนาน่าครับโอกาส super save โอนาน่ามาแล้ว โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ถือว่าเซฟได้ดีฮะปาดออกไป คู่นี้ จำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้นครับผม ดาโลเติม จะจ่ายให้ลาสมุทฮอยลุน ไม่ผ่าน ลาสมุทฮอยลุนตัวจริงครับวันนี้ นิด แม็กควายดักทางไม่ได้บูโน่สวนกลับมาให้มาคัสแรดฟอร์ดตรงกลางสนามมาคัสตอกส้นให้ลาสมุทสวนกลับบูโน่ฝั่งขวามีพื้นที่อาราบาตักไปในกรอบเขตโทษแอนโทนีซานโตสเท้าซ้ายบอลลงจ่ายเข้ามามาคัสแรดฟอร์ดยิงติด โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ขึ้นมาได้สวยครับมาคัสแรดฟอร์ดยิงไม่ดีฮะ ฟูแล่มได้บอลสวนกลับ จะเล่นแผน counter attack กันไม่ได้ครับฟูแล่ม โดนแมนยูก็ลงมาตั้งรับกันเร็วฮะ ฝั่งขวาของฟูแล่ม โรบินสันเปิดขึ้นมา โมงเสียไป บูโน่เก็บบอลลงตวัดลูกนี้สวย สวนกลับมาคาร์ฟอร์ดขยับไปฝั่งขวาแล้วแอนโทนี ตักมาให้บูโน่ฝั่งขวาในกรอบเขตโทษบูโน่ล็อกเอา โอ้โหบอลไปสะดุดครับจังหวะเมื่อสักครู่ ไม่มีโอกาสยิงครับ ฟูแล่มพาบอลขึ้นมาแล้วมิเลสกองหน้าจากวูฟแฮมตันหรือเปล่าตัวนี้จี้มาล็อกคืนวิลเลียมผ่านไปแล้ว30 นาทีครับครึ่งชั่วโมงยัง0-0ทีมลีดยิง super save โอนาน่าโอ้โหเกือบไปครับ มีอันเดสเปเรล่า ขอไปครับเมื่อสักครู่เป็นลีดเนี่ย ไม่ใช่ทีมริมอะขอไป มาดูกันต่อครับจังหวะนี้เสียบไม่ฟาวโอ้โหจาน เลกิลอน โดนเสียบลูกนี้ ลอยทั้งตัวครับ เป็นลูกทุ่ม เฮนรี่แม็กไกว เลกิลอน นิกิลอนพาไปตรงกลางออกที่บูโน่กัปตันทีม พาบอลขึ้นมาได้คริสเตียนอีกเซนมีพื้นที่จ่ายให้แอนโทนีซานโตสฝั่งขวาแอนโทนีเท้าซ้ายแอนโทนีบังแอนโทนีลัสมุดฮอยลุนยิงเท้าขวาตรงตัวเบลเลโน่ครับโอ้โหรับลูกนี้ สบายสบายเลยครับเท้าขวาของลัสมุดฮอยลุน โชคดีครับที่ไม่ใช่เท้าซ้ายเท้าซ้ายอาจจะได้ลุ้นมากกว่านี้ครับ เอาตักบอล ตั้งใจ เปิดยาวเปิดสั้นหรือเปล่าครับทางด้านเบลลิโนของฟูแล่ม มาต่อเนื่องครับเจ้าบ้านฟูแล่มแอนเดรเปล่า บุกใส่อย่างไม่หยุดยั้งครับโรบินสันออกไปในกรอบเขตโทษแอนเดรวิลสันยิงซุปโอ้โหโอนาน่าพลาดครับจังหวะนี้ เซฟไว้ไม่ได้ครับโยนวิลสันยิงกันไปฟูแล่ม1แมนเชสเตอร์7-0ครับจังหวะนี้ไม่บอลไม่มีอะไรครับพลาดไปเองฮะโอ้โหไปใช้เท้าเซฟครับ โอนาน่าอังเด ลูกนี้ใช้เท้าเซฟบอลปิ้นเข้าประตูเข้าไปครับ เสียประตูเลยครับอังเดโอนาน่า ฟอร์มเพิ่งกลับมาครับ ไปพลาดซะแล้วครับฟูแล่ม1แมนเชสเตอร์7-0
Number 8, Harry Wilson.
แรดฟอร์ด ดิบูโน่ ตักมาฝั่งขวาดาลู อันโทนี่ฝั่งขวาครับ จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วตอนนี้ฟูแล่มนำอยู่1-0ครับ วิลเลียมพาบอลมาฝั่งซ้ายครับจี้มาดวงกับดาโลวิลเลียมดาโล ออกไปที่เรากิมิเนสตอกส้นให้วิลเลียม ในก็ไปโทษคืนกลับมาแล้วกิมิเนสอีกครั้งยิงเท้าซ้ายติดเปล่าเอาบอลมาที่ลีดยิงไม่ยิงครับคาสตาเน่คืนกลับมาลีดยิงเท้าซ้ายบินปัดไปได้ครับโอนาน่า โอ้จังหวะนี้ต้อง super save ครับแล้วก็มีการ กำชับนักเตะตัวสำรองครับทางด้านโค้ชของฟูแล่มฮะ จังหวะเมื่อสักครู่โอนาน่าบินเซฟครับทำให้แมนยูไม่เสียประตูลูกที่2ครับก่อนหมดเวลาครั้งแรกเปิดมุมมง super save อีกครั้งโอนาน่า ต่อเนื่องครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ45นาทีไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อ ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับผ่านระบบ AIFC 24 ใน PlayStation 5 คู่นี้ฟูแล่มครับเจ้าบ้าน พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมมาเยือนครับ ก็ครึ่งหลังฟูแล่มนำอยู่1-0ครับครึ่งหลังเริ่มมาเป็นฝั่งแมนยูได้เคลียร์บอล บอลอยู่ที่แม็กไกว ออกมาที่คิดเทเล็กเซน แรดฟอร์ดฝั่งซ้ายครับการแก้เกมของลีเทนฮากต้องทำอะไรสักอย่างอีเล็กเซนในกรอบเขตโทษปลายมันลูกนี้ไม่ถึงบูโน่ เบนเลโนมาออกตัดบอลไม่ได้ครับออกมาตัดบอลไม่ได้ เปิดยาวขึ้นมายังไม่มีการเปลี่ยนตัวทั้งสองทีมครับ ย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริง หากผิดพลาดการใดขออภัยมาณที่จังหวะนี้ในกรอบเขตโทษของฟูแล่มยิงเรียบร้อยครับ2-0โอ้โหกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำอะไรครับ ได้แต่ยืนมองครับไม่เข้าบอลกัน ทำให้ฟูแล่มฝั่งกาซาเน่มีพื้นที่แล้วก็จ่ายเข้ามาให้วิลเลียมครับยิงเข้าไปตรงนั้นหน้าปากประตูโล่งๆครับ2-0เรียบร้อยครับมาดูภาพช้านี่ครับแม็กควายลินเดเลิฟดาโลไม่เข้าบอลครับโอ้โหแล้วดาโลปล่อยให้วิลเลียมวิ่งเข้ามาครับ เบอร์20เจอกับเบอร์20แปะด้วยเท้าซ้ายเข้าไปโอนาน่าก็ หมดสิทธิ์ครับลูกนี้ เจ้าบ้าน ฟูแล่ม2แมนเชสเตอร์ 7-0ครับ
Number 20, William.
เตะนอกบ้านฟอร์มไม่ดีครับ บูโน่หาบอลขึ้นมาเริ่มกันใหม่ที่แอนโทนี บูโน่อีกครั้ง ลาสมุดฮอยลุนลาสมุดโดนเสียบจาน ใบแดงหรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้ตัวสุดท้ายต้องใบแดงนะครับทีมริม กัปตันทีมของฟูแล่ม โอ้โหโอกาสของลาสมุดฮอยลุนจังหวะเมื่อสักครู่มาดูภาพช้าครับ หลุดไปแล้วแต่หลุดโอ้โหจานลูกนี้ใบแดงได้นะครับผม จานไม่แจกใบแดงครับผู้ตัดสิน ไม่เป็นไรมาลุ้นลูกฟรีคิกของบูโน่แล้วกัน อันนี้สเปรย์ในสเปรย์ทำไมมีสมุดจดโน้ตด้วย กรรมการถือ2อย่างพร้อมกันนะ ถือสเปรย์ด้วยถือสมุดจดโน้ตด้วย แจกใบเหลืองเมื่อสักครู่ ลุ้นลูกฟรีคิกลูกนี้ครับเป็นประตูหรือเปล่า จะตีเสมอได้หรือไม่ของบูโน่และมีลาสมุดฮอยลุนยืนอยู่ที่บอลบูโน่ยิงลูกนี้เรียบโอ้โห บอลโดนตะข่ายนึกว่าเรียบร้อยครับ แต่ที่ไหนได้ครับโดนฝั่งหน้าต่างครับหน้าต่างตาข่ายฮะบอลออกหลังเข้าไป เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของฟูแล่มโดยเบนเลโน่ ชื่ออะไรเลโน่ ไม่มีภาพช้าเมื่อสักครู่ด้วยปั่นฟรีคิกของบูโน่ เปิดยาวขึ้นมา ปั๊มบอลกันดาโล ฝั่งขวา จะจ่ายให้แอนโทนี ยังได้อยู่อาราบัตเอามีการเปลี่ยนตัวครับ คริสเตียนเล็กเซน เปลี่ยนตัวหรือเปล่าอาราบัตเพิ่งลงมาหรือลงมานานแล้ว หรือเราไม่ได้พากเกมเลยฮะอาราบัตหายไปจากเกมครับ ไม่เป็นไรมาดูกันต่อบอลอยู่ที่ฟูแล่ม โรบินสันเปิดเข้ามาให้ไม่ผ่าน แม็กไกวโอนาน่า เล่นกับแม็กไกว คริสเตียนเล็กเซน คริสเตียนเล็กเซนฝั่งซ้าย คริสเตียน ล็อกจะพาบอลขึ้นมาเองไม่ผ่านครับผ่านไปแล้ว60 นาทีครับทั้ง สกอร์ฟูแล่ม2แมนยู1 0ครับขออภัย ฟูแล่มนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์2-0ครับ มาดูต่อแมนยูจังหวะนี้ ฝั่งนู้นมีพื้นที่มาแล้วครับคริสเตียนอีเล็กเซนกองกลางปราการจอมเก่าของแมนยูยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-2ตีเสมอตีขึ้นมา ต้องวิ่งมาเก็บบอลเพื่อบอลไปวางเริ่มเกมกันเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาคริสเตียนอีเล็กเซนครับ หลุดพาทางฝั่งซ้ายของแมนยูฝั่งขวาของฟูลแลมแล้วก็แปรลูกนี้ครับ คมๆฮะลูกนี้ เอียงตัวไปทางซ้ายแล้วก็แปรขวาครับผ่าน เมลิโน่เข้าไป กลับมาแล้วครับหนึ่งลูกสะใจฮะ
Goal for Manchester United,
ฟูลแลม 2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1มาดูกันต่อครับสำหรับ
number 14, Christian Eriksen.
เกมคู่นี้จำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ผ่านระบบ AI FC 24 ใน PlayStation 5 เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมฮะ วิวสันแล้วก็มีการเล่นเกมโหมดต่างๆฝากด้วยครับผม เราจะมีโหมดผู้จัดการทีมมีโหมด Ultimate Team Ultimate Team โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ยิงชน คานสั่นสะเทือนนะเมื่อสักครู่ ยิงไปได้ไง แม็กไกวฝั่งซ้าย มาคัสแรดฟอร์ดมาเริ่มกันที่บูโน่ลาสมุดฮอยลุนพักบอลมาคัสแรดฟอร์ด จ่ายกลับมาฮอยลุนพาบอลออกไปที่บูโน่สวนกลับมาแล้วครับมาคัสแรดฟอร์ดกระชากมาคัสแรดฟอร์ดจี้มาจี้มามาคัสดวลคัสซานี่มาคัสแรดฟอร์ดดวลคัสซานี่ออกไปที่เลกิลอนในกรอบเขตโทษบูโน่แฟร์นันเดสบูโน่มาคัสแรดฟอร์ดอีกครั้งมาคัสหาจังหวะลาสมุดแต่จังหวะยิงเท้าซ้ายโอ้โหไปติด หัวกองหลังของฟูลแลมครับมงคืนกลับไปให้เลโน่ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่จี้ขึ้นมาแบบมันครับ ยังได้บอลต่อเนื่องครับ แมนยูแม็กไกวเกือบช้าลาโล ที่อาราบัตโซเฟียอาราบัต ฝั่งขวา บูโน่จ่ายมาที่เอาแรดฟอร์ดขยับมาฝั่งขวาแอนโทนีซานโตสแอนโทนี เปิดเสาแรกมงออกหลังเป็นลูกเตะมุมหรือเอาลูกตั้งเตะ
Coming off the pitch,
มีการเปลี่ยนตัวครับ
number 7,
เราคิมิเนส
to be replaced by
ออก ส่งวินิซุสลงมาแล้วก็แมนยูเปลี่ยนตัวครับ มาคาแรดฟอร์ดออกส่งอเลฮันโดกานาโชเจ้าหนู ตัวปีดของแมนยูครับลงมา เพื่อต้องทำอะไรสักอย่างครับเอริกเทนฮาก ต้องส่งดาวรุ่งลงมาครับมีความเร็ว speed ฝั่งซ้ายครับ ตอนนี้มาดูกันต่อครับผ่านไป75 นาทีฟูแล่ม2แมนยู1ฟูแล่มพาบอลขึ้นมาเล่นบอลทูหน้ากรอบเขตโทษไม่ผ่านผู้เล่นแมนยูออกมาที่บูโน่ฝั่งขวา กัปตันทีมของเราวันนี้ครองสัมผัสบอลมากที่สุดแล้วครับ ดาโล เริ่มกันที่ลินเดเลิฟโซเฟียระบัดกลางรับ คริสเตียนเลเซนตักมาฝั่งซ้ายไม่ถึงบูโน่มีการเปลี่ยนแผนหรือเปล่า บูโน่ขยับมาเล่นทางปีกขวาครับจังหวะนี้วีนิซุสเพิ่งลงมาใหม่มีความเร็วเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษวีนิซุสยิงซ้ายก้อยเรียบร้อยครับ3-1โอ้โห แมนเชสเตอร์เจ็ดหวังที่จะกลับมาครับแต่ตอนนี้โดนไปแล้วครับ3-1จากวิซูสนะ พาบอลมาคนเดียวแล้วครับตามไม่ทันแล้วดินเลิฟแม็กควายก็ไม่เข้าฮะจังหวะเมื่อสักครู่ ยิงซ้ายก้อยตรงนี้โอนาน่าอีกแล้วครับโอนาน่า ล้มก่อนฮะ นี่นะครับโอนาน่าความผิดพลาดของเขา
Goal for Fulham, number 30,
ไม่เป็นไรครับเป็นแค่การจำลองแมตช์เท่านั้นรับชมผู้ความบันเทิงจังหวะนี้แมนยู
Vinicius.
เริ่มกันใหม่ อยู่ที่บูโน่ที่โซเฟียระบัด โซเฟียพาบอลขึ้นมา ไม่ผ่านโรบินสัน เลโน่ สาดยาวมาตรงกลางสนามมีแม็กไกวพักบอลลง พักบอลลง เริ่มมาที่แม็กไกว จ่ายขึ้นมาคริสเตียนเล็กเซน แม็กไกวครั้งคริสเตียนเล็กเซนฝั่งซ้าย ที่อเลนโดกาโชย้อนกลับมาคริสเตียนเล็กเซนคริสเตียนเล็กเซนพามาเองครับฝั่งซ้ายคริสเตียนเล็กเซนเปิดไม่เปิดล็อกเปิดบอลฉลับออกหลังเป็นลูกเตะมุม
Substitution for Fulham, coming off the pitch,
มีการเปลี่ยนตัวครับ
number 20,
วิลเลียมออก
to be replaced by
ส่งอเล็กอีโวบี้ลงมาครับทางด้านฟูแล่ม แล้วก็แมนเชสเตอร์เปลี่ยนตัวลัสมุดอลุนออกครับส่งแอนโทนีมาเชียลลงมา แล้วก็อันเดโอนาน่าขึ้นมาแล้วครับเปิดมุมตรงกลางขึ้นมงซาไปมงซ้ำอีก เป็นบอลของใครเป็นบอลของฟูแล่มแฮร์รี่วิลสันแฮร์รี่วิลสันกระชากจะสวนกลับไม่ได้ครับคาซันเน่จังหวะเมื่อสักครู่แฮนด์บอลหรือเปล่า แฮนด์บอลครับเป็นลูกฟรีคิกของแมนยู ได้ลุ้นต่อเนื่องครับต้องตีเสมอก่อนจังหวะนี้ นี่สเปรย์ครับสเปรย์ถูกมือแล้ว จับสเปรย์ถูกข้างแล้วครับผู้ตัดสิน เรามาดูมุมกล้องจากหน้าอกกรรมการครับดูมุมนี้แล้วตาลายครับ ขยับไปขยับมางงครับ เอ้าลุ้นกันต่อลูก ฟรีคิกเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษขึ้นมงเสาแรกมงได้ครับโซเฟียระบัด บอลและบอลเบาเกินไปครับ เปิดขึ้นมา คาซาเน่ เฮลี่วิสัน ไม่ผ่านแม็กไกว ทดเวลา5นาทีครับสำหรับครึ่งหลัง คานาโชจ่ายมาให้คริสเตียนอีเล็กเซนได้บอลคริสเตียนอีเล็กเซนคริสเตียนเปิด โอ้ไม่มีผู้เล่นแมนยูตรงนั้นครับ ไม่เติมกันขึ้นมา ฟูแล่มได้บอลเอบูบี้กระชากหนีดาโลมาเอบูบี้มี speed ความเร็วครับเพิ่งลงมา สดๆใหม่ๆตักเข้าไป เสาสองแอนเดสเปล่าจะยิงติดแมนยูโอนาน่า เขี่ยขึ้นไปก่อน มาเซียว เลกิลอนเติม เลกิลอน ลิเลิฟ มาเซียวผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับ90 นาทีเป็นว่าแม้ฟูแล่มครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์3-1ก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทูเมเล่นเกม ก็เป็นการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริง ไปพบกัน EP ต่อไปครับสำหรับการพากย์บอลและการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้สวัสดีครับ